ผมได้คุยกับ พูดตรงๆได้คุยกับท่านอธิบดี กรมการข้าว ได้คุยกับ ท่านนายกสมาคมชาวนานะครับก็ทราบมาว่าตอนนี้เนี่ยก็มีความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องเรียกประชุมก่อนที่จะประชุมเนี่ยผมก็ต้อง คุยกับทุกภาคส่วนแล้วก็เจเนเรตข้อมูลเพื่อที่จะรู้แนวทางว่ารัฐบาลนะครับจะมีแนวทางอย่างไรนะครับก็ยืนยันเต็มที่ว่าจะทำเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะพี่น้องชาวนาเนี่ยได้รับผลประโยชน์ที่ดีที่สุดครับ เดี๋ยวผมต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าก็มีหลายหน่วยงานก็มีหลายคนที่เข้าร่วมประชุมนะครับ
มีข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มเกษตรกรกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังมาฝากคุณผู้ชม ล่าสุดคุณปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและก็เกษตรกรไทย เปิดเผยว่าขอแสดงความยินดีกับนายอรรถกรศิริลัทธยากร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมขอให้เร่งรัดในการจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปรัง ปีการผลิต 2568 ในอัตราไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 10 ไร่ต่อครัวเรือน ซึ่งคณะกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติหรือว่านบข.เห็นชอบก่อนหน้านี้แล้วนะคะ โดยการประชุมคณะอนุกรรมการฝ่ายผลิต ซึ่งมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร เป็นประธานต้องรอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรคนใหม่เข้ารับตำแหน่งก่อน โดยนายอรรถกรยืนยันนะคะคุณผู้ชมว่าหลังจากที่ถวายสัตย์ปฏิญาณแล้ว แล้วก็เข้ารับตำแหน่งแล้วนะคะ และก็รับตำแหน่งอย่างเป็นทางการจะเรียกประชุมทันทีค่ะนอกจาก
ผมก็มีความ จำเป็น ที่จะต้อง นำความรู้สึก นำแนวทาง หรือนำความปรารถนาที่ท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับเคยมอบแนวทางไว้ให้กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ผมก็จะต้องนำแนวทางนั้นกลับมาทำใหม่ แต่ส่วนนโยบายต่างๆผมก็คงจะมีการเพิ่ม ในส่วนที่ผมอยากจะเน้นเป็นพิเศษ ผมก็มีแนวทางในการขับเคลื่อน นโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งผมนำเรียนว่าตั้งแต่สมัยที่ท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยท่านเป็นตัวแทนท่านได้รวบรวมความคิดเห็นจากท่านผู้บริหารของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทุกท่าน ไปเสนอเป็น หลักการการทำงานที่อยู่ภายใต้ชื่อว่า Ignite Thailand ขณะนั้นเนี่ยท่านเสนอที่ทำเนียบรัฐบาลเสนอต่อท่านนายก รัฐมนตรีที่ชื่อว่านายเศรษฐาทวีสินนะครับซึ่งหลักการการทำงานของ Ignite Thailand มี9ข้อด้วยกันผมก็กลับนำมา ศึกษา และผมเรียนว่า9ข้อนี้เนี่ยมีความครอบคลุมในเกือบจะทุกมิติที่พวกเราในฐานะ ข้าราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พึงจะกระทำ ต่อพี่น้องเกษตรกรนะครับ
มูลที่ทางกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรนะครับเป็นคนขึ้นทะเบียนนะครับผมและเรา จึงกำหนดไว้นะครับว่าถ้าเต็มที่นะครับประมาณ 500,000 ครัวเรือนนะครับก็จะใช้เงินอยู่ประมาณนะครับไม่เกิน 4,000 ล้านนะครับแต่สุดท้ายนะครับเมื่อถึงวันครบการขึ้นทะเบียนเนี่ยมีผู้ขึ้นทะเบียนทั้งหมด 850,000 ครัวเรือนนะครับหรือพื้นที่ประมาณ 11.85 ล้านไร่นะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับในการประชุมนบข.ครั้งล่าสุดนะครับก็ท่านประธานนะครับก็ได้ ติดตามกับทางคณะอนุผลิตก็คือทางกระทรวงเกษตรนะครับให้ดำเนินการนะครับแล้วก็ทางเป็นข้อคิดเห็นของทางสำนักงบประมาณนะครับในเรื่องของการไปดูรายละเอียดนะครับว่าทำไมถึงมีจำนวนของผู้ที่ ขึ้นทะเบียนนะครับสูงขนาดนี้นะครับผม นั่นก็คือเรื่องของข้าวนาปรังนะครับท่านคณะกรรมาธิการสอบถามว่าทำไมถึงไม่ให้ 1,000 บาทเหมือนเดิมนะครับทำไมเปลี่ยนเป็นให้500 บาทบวกกับอีก500นะครับให้ผ่านทางธกส.เพื่อไปซื้อปัจจัยการผลิต ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าในเรื่องของข้าวนั้นนะครับเคยมีมติครม.เมื่อพฤศจิกายน 66 นะครับได้แจ้งไว้นะครับว่าการอุดหนุนใดนะครับที่ <coughs> เป็นการอุดหนุนโดยตรงนะครับถือว่าขัดกับมติครม.นะครับแต่อย่างไรก็ดีครับคณะกรรมการนบข.ได้พิจารณาแล้วเห็นว่าในประเด็นนี้ต้องมีการค่อยๆปรับเปลี่ยนนะครับจึงลดสัดส่วนของการให้เงินเปล่าไปนะครับแล้วก็ให้ไปเพิ่มในเรื่องของการซื้อปัจจัยการผลิต เรามีพื้นที่นะครับปลูกข้าวทั้งนาปีและนาปังทั้งหมดเนี่ย75 ล้านไร่นะครับแต่เรามีพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมกับการปลูกเนี่ยอยู่ประมาณ11 ล้านไร่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ส่งผลให้ผลผลิตเราโดยเฉลี่ยก็ออกมาต่ำนะครับรวมไปถึงค่าใช้จ่ายในการปลูกก็ยังสูงอยู่นะครับทางนบข.นะครับจึงมีนโยบายในการที่จะต้องการให้ศึกษาและปรับเปลี่ยนพื้นที่ใน11 ล้านไร่นี้นะครับผมโดยในปี 69 นี้นะครับก็มีเงินจูงใจในการที่จะปรับเปลี่ยนพื้นที่ไปปลูกนะครับพืชอื่นที่ทำให้ได้รายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้กระทรวงพาณิชย์กับกระทรวงเกษตรก็รับ <coughs> มาเป็นเจ้าภาพร่วมกันในการศึกษาโดยให้กระทรวงพาณิชย์ดูแลเรื่องการตลาดต้องปลูกพืชที่ มีตลาดขายได้อย่างแน่นอน ส่วนกระทรวงเกษตรดูเรื่องของพื้นที่ให้เหมาะสมว่าเป็นพื้นที่ที่แล้งเกินไป หรือว่าน้ำท่วมมากเกินไป หรือที่เราเรียกว่าพื้นที่รับน้ำนะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรามีงบให้อีกไร่ละ 1,500 บาท
จากนี้ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังที่รอคอยการช่วยเหลือจากทางภาครัฐนะคะ ทางสมาคมชาวนาและก็เกษตรกรไทยก็จี้ทางรัฐบาล 2 รัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์จ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังไร่ละ 1,000 บาท ดันเมล็ดพันธุ์คุณภาพควบคู่กับการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในส่วนของสถานการณ์ราคาข้าวตกต่ำด้วยค่ะไหนใครที่เป็นเกษตรกรรอคอยการช่วยเหลือในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปรังร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ธนาคารธกส.แจ้งข่าวด่วนพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนทุกคนทั่วประเทศค่ะสำหรับตอนนี้นะคะถือว่าเป็นภัยร้ายใกล้ตัวอย่างมากๆเลยโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนที่บางคนนะคะได้รับ SMS นะคะแล้วก็เป็นข้อความที่ส่งผ่านโทรศัพท์มือถือและเผลอไปกดลิงก์นะคะหรือว่าแชร์ผ่านทางไลน์ค่ะโดนหลอกลวงดูดเงินสูญเงินแล้วก็หลอกลวงข้อมูลส่วนตัวโดยไม่รู้ตัวล่าสุดธนาคารธกส.ออกมาแจ้งเตือนพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนถึงการป้องกันมิจฉาชีพนะคะในเรื่องของการส่ง SMS หลอกลวงค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นวิธีป้องกันไม่ให้ตกเป็นเหยื่อ SMS หลอกลวงนะคะไม่คลิกลิงก์ค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ไม่เพิ่มช่องทางทางไลน์นะคะหรือว่าไม่สแกน QR code ใดๆหากเราได้รับ SMS นะคะตรวจสอบข้อมูลกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกครั้งค่ะและไม่มีการดาวน์โหลด App Store หรือว่า Play Store นะคะและในส่วนของการดาวน์โหลดจะต้องดาวน์โหลดจากแอปพลิเคชันทางโทรศัพท์มือถือของเราเท่านั้นแล้วก็ทั้งนี้นะคะให้ตั้งค่าบล็อกหรือว่า SMS Spam ค่ะคุณผู้ชมที่เป็นเบอร์โทรศัพท์สงสัยที่เราไม่แน่ใจว่าจะเป็นเครือญาติของเราหรือเปล่านะคะแล้วก็ให้ตรวจสอบวิธีป้องกันไม่ให้ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพที่มีการส่ง SMS ลวงพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นระมัดระวังดูให้เรียบร้อยอย่าคลิกลิงก์อย่ากดแชร์ใดๆทั้งสิ้นแจ้งเตือนจากเพจ BAC Thailand ค่ะหากใครได้รับข้อความแบบนี้ติดต่อข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมไปได้ที่ call center 025550555 ได้นะคะแจ้งเตือนพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ